เริ่มต้นในส่วนของการ Input ข้อมูลนะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาในโปรแกรมโปรแกรมจะอยู่ที่หน้าแจ้งเตือนเสมอ ก็ให้ขอให้เข้ามาคลิกที่ข้อมูลผู้รับคำปรึกษาครับ แล้วก็คลิก ข้อมูลส่วนบุคคล เริ่มต้นเนี่ยก็ต้องมาปุ่มด้านนี้นะครับ เป็นการ add อันนี้ edit และอันนี้ก็ลบหรือ delete ก็คลิกที่ add ครับก็ข้อมูลสีช่องในช่องสีเหลืองนะครับ เป็นช่องที่บังคับว่าจะต้องกรอกข้อมูล ในส่วนของคำนำหน้าชื่อเนี่ยสามารถเลือกจาก drop box ข้างๆนี้ได้ ครับก็นายนางนางสาวเด็กชายหญิงเด็กหญิง หรือว่าถ้าท่านต้องการเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาแก้ไขได้เลือกอื่นๆก่อนนะครับถึงจะเข้ามาแก้ไขได้ ถ้าหากว่าเลือกตรงที่นายนางนางสาวเด็กชายเด็กหญิงเนี่ยก็จะไม่สามารถแก้ไขได้ ก็ชื่อ ในส่วนของวันเกิดนะครับ เราสามารถที่จะใช้การกรอกตัวเลขบนแป้นพิมพ์เนี่ยกรอกเข้าไปได้เลยว่าเดือนไหนนะครับ ปีไหนส่วนของปีเนี่ยถ้าหากว่าไม่กรอกนะครับ ก็ใช้การเลื่อนลูกศรขึ้นลง ครับปีเราใช้เป็นปีคศนะครับท่านจะเห็นว่าทุกครั้งที่เราเลื่อนปีคศนั้นเนี่ยอายุทางด้านขวามือก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ในส่วนของที่อยู่ที่ติดต่อได้นะครับ ก็มาที่จังหวัดเลือกจังหวัดก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ในส่วนของอำเภอจะขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติเลย ครับ แล้วก็กรอกที่อยู่ได้ ในส่วนของสถานะสมรสนะครับ ก็ต้องเลือกให้ถูกนะครับ เพราะว่าจะมีผลตอนที่เราไปคำนวณเรื่องของ ทรัพย์มรดกสำหรับการแบ่งให้ทายาทโดยธรรม ระดับการศึกษานะครับ ก็เรียงจากตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงปริญญาเอก สถานะลูกค้านะครับ ก็มี active inactive แล้วก็ waiting อันนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถกำหนดเวลาเราเสิร์ชหาชื่อลูกค้านะครับ ว่าสถานะเขาเป็นอย่างไรตรงนี้ได้ ข้อมูลแผนตรงนี้นะครับ ยังกรอกไม่ได้ทางด้านล่างนี่ก็เช่นกัน เพราะว่าเรายังไม่ได้เซฟก่อน การเซฟก่อนเนี่ยจะเป็นการสร้างฐาน Database ของคุณสมชายขึ้นมา ในระบบนะครับ ถึงจะกรอกต่อได้ ต้องกดเซฟก่อนนะครับ ข้อมูลวางแผนตรงนี้ถึงจะกรอกได้ที่ด้านล่าง4ตัวนี้นะครับ จะมีเฉพาะแบบประเมินทั่วไปที่กรอกได้หลังจากกดเซฟต้องตั้งค่าแผนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ค่าอื่นๆถึงจะเปิดได้ เพราะว่าฐานข้อมูลเราเก็บเป็นชั้นๆนะครับ มันก็เลยมีขั้นตอนที่เพิ่มมากขึ้นสักนิดหนึ่ง คลิกเข้าไปที่ข้อมูลแผนนะครับ จากด้านขวามือก็เพิ่มขึ้นมา รหัสแผนถ้าท่านมี รหัสภายในของบริษัทตัวเองก็ตั้งรหัสเองได้ หรือเรามีปุ่มออโต้ให้นะครับ มันก็จะบอกว่า เดือนปี 2015 เดือน 7 เนี่ยอันนี้เป็นแผนที่ 3 ละที่เราทำกัน ชื่อแผนนะครับถ้าท่านวางแผนเฉพาะแผนการศึกษาก็เขียนแผนการศึกษาถ้าท่านต้องการตั้งชื่ออื่นก็ตั้งได้สมมติผมตั้งชื่อว่าแผนการเงินแบบองค์รวม สถานะแผนนะครับ Active หรือว่า Inactive แผนปีไหนท่านก็สามารถที่จะมาเลือกกำหนดได้แล้วก็บันทึกข้อมูลให้เรียบร้อยพอการบันทึกข้อมูลแบบนี้ครับก็จะสร้าง Database ตอนแรกชั้นแรกเป็น Database ของคุณสมชายใช่ไหมครับ ชั้นที่2ก็จะเป็นบอกว่าแผนปีไหนแล้วข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็จะถูกไปเก็บตามแผนนั้นๆ นะครับก็ กรอกชื่อของคู่สมรส เกิดนะครับวันเกิดอย่าลืมว่าจะใช้ปฏิทินดังนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าท่านสะดวกท่านก็สามารถที่จะ กรอกเข้าไปได้เลย 5 เดือน 4 ปี 1990 นะครับส่วนอื่นๆก็เช่นกันนะครับว่าถ้าท่านมีข้อมูลท่านก็สามารถที่จะกรอกได้ในบางครั้งถ้าท่านคลิก ต้องการปิดนะครับถ้ายังไม่ได้เซฟเนี่ยมันก็จะมี warning ถามให้นะครับว่าต้องการบันทึกข้อมูลก่อนหรือเปล่า ข้อมูลด้านสุขภาพนะครับก็มีเรื่องของ สูบบุหรี่ดื่มสุราอะไรพวกนี้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เราไม่ได้เอาไปคำนวณต่อนะครับอันนี้เนี่ยเอาไว้แค่ในส่วนของที่บอกว่าเก็บเป็นฐานข้อมูลเวลาเราพูดคุยกับลูกค้าเท่านั้นเอง ก็เหมือนกันนะครับถ้าท่านไม่ได้กดเซฟท่านมาคลิกตรงนี้ ก็ สำหรับตรงนี้ยังไม่ได้มีเซฟอัตโนมัตินะครับท่านต้องคลิกเซฟก่อนถึงจะได้ไม่อย่างนั้นข้อมูลที่เรามีอยู่ก็จะสูญหายไป การอัปเดตครั้งต่อๆไปก็จะมีการแก้ไขตรงนี้ให้นะครับ แบบประเมินทั่วไปอันนี้เป็นเรื่องของแบบ ประเมินที่เวลาเราไปพูดคุยกับลูกค้าก่อนนะครับถึงให้เซฟได้ก่อนตรงนี้เนี่ยก็ รายได้นะครับเงินออมที่มีการลงทุนท่านจะเห็นช่องสีแดงๆตรงนี้เป็น input นะครับที่ เราจะมีโน้ตมีอะไรอย่างนี้เนี่ยตอนที่เราพูดคุยกับลูกค้าเนี่ยสามารถใส่เข้าไปได้เลยเช่นกรณีของผมเนี่ยสมมติว่ารายได้ส่วนใหญ่ เป็นรายได้ประจำเราก็กรอกไว้อย่างนี้ครับ ที่จะเตือนความจำเรานะครับว่ามาพูดคุยอะไรกับลูกค้าไว้บ้างพอกรอกแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ครับก็จะขึ้นอยู่ถือว่า มีเงินมีอะไรเท่าไหร่นะครับการลงทุนประสบการณ์เนี่ยท่านสามารถที่จะมากรอกตรงนี้ได้ทุกอันนะครับว่าคุยกันแล้วเรากลัวลืมก็ไม่อยากจะหยิบสมุดโน้ตอยากจะใช้คอมพิวเตอร์อย่างเดียว ความสำคัญในการวางแผนนะครับ ข้อมูลแผนตรงนี้ ตัวเลขกรอกซ้ำได้ท่านต้องระมัดระวังนะครับว่า เวลาการกรอกนั้นเนี่ยก็ให้ลูกค้าเรียงลำดับดูว่า อันไหนเบอร์ 1 อันไหนเบอร์ 2 ยังไงครับว่าแผนภาษีแผนการลงทุนดูว่าลูกค้าสนใจตรงไหนแล้วก็เหมือนเดิมทุกๆอันก็มี Input ให้กรอกได้ภาระภาษีประเภทของเงินได้เรียบร้อยก็เซฟก่อนออกนะครับจะได้ มีการสร้างข้อมูลไว้แบบประเมินความเสี่ยงนะครับในการรับความเสี่ยงก็เป็น10ข้อมาตรฐานแล้วครับของเรามีอยู่2หน้าหน้าแรกมีอยู่8ข้อนะครับก็พอคลิกเรียบร้อยเนี่ย เดี๋ยวระบบจะคำนวณคะแนนให้หลังจากที่เรากดเซฟในหน้าถัดไป นะครับมีทั้งหมด2หน้าก็ท่านก็ให้ลูกค้าเลือกดูนะครับว่าลูกค้าต้องการแบบไหนคำตอบแต่ละข้อเป็นอย่างไรหน้าที่2นะครับก็ถ้าเขาเลือกเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเรากดเซฟนะครับจะเห็นว่าทางด้านมุมขวาบนนะครับก็จะมี คะแนนที่ได้รับแล้วก็บอกว่าเป็นพอร์ตการลงทุนประเภทไหนออกมาไว้ให้เลยอันนี้ก็เก็บไว้เป็นฐานข้อมูลตัวนี้ เดี๋ยวมี report ที่จะสั่งปริ้นได้ครับก็ในส่วนของการบันทึกข้อมูลเบื้องต้นก็เรียบร้อยในส่วนแรกนะครับท่านจะเห็นได้ว่าก็จะมีขึ้นมาแล้วว่าคุณสมชายรักวางแผน นะครับถ้าเราเข้าไป double click มันก็จะขึ้น Input ในส่วนอื่นๆมา ท่านก็เดี๋ยวไว้รอดูต่อในส่วนต่อไปนะครับว่าการ Input ข้อมูลอื่นๆจะต้องทำอย่างไรบ้าง